ก็จะส่งไปที่สมองเขา แล้วเขาทำไม่เบื่อไม่หน่ายนะคะเขาทำอย่างมีความสุขนะคะ แต่ละคนก็อยากจะทำให้คุณพ่อคุณแม่ดูนะคะ วันนี้ไม่มีใครอยากกินแซนด์วิชเลยนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผลไม้ก็มีนะคะ แซนด์วิชผลไม้ น้ำผลไม้ก็มีนะคะ
เดินทางจาก
ใครอยากกินแซนด์วิชก็ไปทำนะคะ
กรุงเทพ
มีให้
สารคามเราเดินไปแวะสารคามก่อน
เอ่อผมไปสำรวจโรงเรียนจากที่สารคามเสร็จแล้วก็ถึงที่พักก่อนที่นี่ สำรวจโรงเรียนมาเพื่อไปช่วยเหลือในปีหน้า กิจกรรม ปีหนึ่งครั้งหนึ่ง ปีหนึ่งโรงเรียนหนึ่ง ก็เลยปีนี้เลือกที่สารคาม
เคาะกับทางโรงเรียนชุมชนบ้านไผ่ยิ่งยงอุทิศ โดยการบริจาค ระดมทรัพยากรมาช่วยในเรื่องของการปรับปรุงห้องอนุบาลของเราในเบื้องต้นนะคะเป็นเงินสี่หมื่นกว่าบาท ซึ่งตรงนี้ทางเรารู้สึกมีความรู้สึกยินดี แล้วก็ขอบคุณใน มิตรไมตรีที่ท่านมีให้กับทางโรงเรียนท่าน โอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านดรเชิดศักดิ์ได้ให้เกียรติมอบโล่ให้กับทางคณะ ผู้ร่วมบริจาคนะคะเรียนเชิญท่านผอ.ค่ะ ขอกราบเรียนเชิญท่านผอ.เขต
พ่อแม่ผู้ปกครองนักเรียน ในระดับชั้น อนุบาลที่รักที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้เรา มีกิจกรรมสองกิจกรรม อยู่ที่นี่ก็คือกิจกรรมเปิดบ้านมอนเตสซอรี่ แล้วก็มีโอกาสได้ต้อนรับจากพี่ผู้ใหญ่ใจดีจาก คลังสินค้าการบินไทย นะครับ ซึ่ง คลังสินค้าการบินไทยนี่ ก็เป็น หลานสาว เห็นบอกว่าท่าน ได้ร่วมสนับสนุนการปรับปรุงห้องเรียน ซึ่งห้องเรียนที่ปรับปรุงนั้นจะเป็นห้องเรียน ในระดับชั้น ในระดับสามขวบนะครับ ซึ่ง ในโรงเรียน รัฐบาลนี่เขาเขาจะให้รับสี่ถึงห้าขวบ แต่เนื่องจากว่าการเรียนการสอนแบบมอนเตสซอรี่เนี่ย จะใช้ระยะเวลาสามปีในระดับประถมวัย เพราะนั้นก็คือเริ่มตอนสามขวบ นะครับ ถึงจะครบหลักสูตร ในเรื่องของการเตรียมความพร้อมก่อนเข้าเรียนในระดับประถม นะครับ ซึ่งโรงเรียนแห่งนี้ก็ขออนุญาตได้เรียนว่าเราตั้งชื่อแล้วก็นำเข้าไปโครงการของสำนักงานเขตก็คือ โรงเรียนโครงการสาธิตของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตสองแต่ด้วยกัน ผู้ใหญ่ใจดีวันนี้ก็ให้เกียรติเรามามาเยี่ยมชมกิจการเรานะครับในนามของผมคงจะถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าถามหลานสาวอยู่ว่าท่าน มอบเงินให้เราเนี่ยท่านมีเงื่อนไขอะไรไหมท่านไม่มีเงื่อนไขอะไรเลยอยู่ดีๆท่านก็โอนเงินมาเลยนะครับให้ทำเองเหมือนกันเอ๊ะผมก็ว่าปกติน้อยน้อยคนมากเดือนสี่ห้าหมื่นที่ท่านจะให้มาเฉยๆโดยไม่มากำกับติดตามท่านก็ให้มาแล้วก็บอกว่าวันหลังที่จะมาเยี่ยมวันนี้ก็ท่านได้มาเยี่ยมนะครับคงจะเห็น ส่วนที่ท่าน บริจาคนะครับเพื่อที่จะเป็นห้องน้ำห้องส้วมของลูกๆใช้ประโยชน์หวังว่า คุณงามความดีที่ท่านสร้างให้เด็กๆเหล่านี้นะคงจะกลับเนื้อหนุนกลับเป็น บุญเป็นกุศลสำหรับท่านและครอบครัวตลอดจนการในหน้าที่การงานและครอบครัวประสบผลสำเร็จนะครับสิ่งหนึ่งประการใดที่ท่านมุ่งหวังก็ให้สมมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการขอบคุณมากครับ
ค่ะได้นะคะ ในโอกาสนี้ก็ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานกลุ่มเพื่อน้องคลังสินค้าการบินไทยนะคะได้กล่าวอะไรกับน้องๆกับผู้ปกครอง ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ครับกราบสวัสดีท่านผอเขตท่านผอโรงเรียนนะครับ แล้วก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ กับผมในฐานะของกลุ่มพี่น้องคลังสินค้าการบินไทยมีความรู้สึกยินดีนะครับที่ได้มีโอกาสได้มาร่วมงานของโรงเรียนนะครับก็ถ้ามีอะไรที่พอช่วยเหลือได้บ้างก็ยินดีนะครับขอบคุณมากนะครับ
ค่ะก็ขอกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงนะคะในโอกาสนี้นะคะก็ขอกราบเรียนเชิญท่านได้ชมกิจกรรมของเด็กๆของพวกเรานะคะว่าแล้วก็ชมสิ่งที่ท่านได้มอบให้กับพวกเรานะคะเรารู้สึกว่า ขอบพระคุณท่านไม่รู้ว่าจะเอาอะไรตอบแทนท่านได้นอกจากจะทำทำเพื่อเด็กนะคะจะทำเพื่อเด็กทำเพื่อประเทศชาติของเรานะคะเพื่อจะได้เยาวชนที่มีคุณภาพนะคะให้ประเทศชาติของเราได้ก้าวก้าวขึ้นไปจากลำดับที่แปดให้ได้นะคะค่ะขอบคุณ
เจ็บใจไหมเนี่ย
เจ็บใจมากเหมือนกันค่ะฟังข่าวก็เขาพูดถึงองค์องค์กรเนี่ย
เจ็บใจไหมเนี่ย แพ้จากเขมรเนี่ย
ค่ะ
มันไม่ได้ใช้แล้วเหรอ แล้วของหลวงสูญหายได้เหรอ ของหลวงสูญหายได้เหรอปกติของหลวงห้ามสูญหายนะ
เหมือนเหมือนเลย
ขอโทษนะดูแลพี่น้องนะเดี๋ยวจะขอเรียกทำงานก่อนนะครับยังไงก็ผ่านมาก็แวะเยี่ยมเยียนนะครับ มาบริจาคก็มากินกาแฟหน่อย
เราข้างในก็เป็นคนผ่าน
ในโอกาสนี้นะคะพี่ๆเพื่อนน้อง คลังสินค้าการบินไทยก็ไม่ได้มามือเปล่านะคะ วันนี้ก็มีของมาฝากเราอีก เราก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ ยังไงก็เรียนเชิญมาทุกทุกปีนะคะ หรือทุกภาคเรียนก็ยิ่งดีค่ะ เพราะว่าพวกเราจะได้ไม่ได้คิดถึงพี่นะคะ ถูกไว้แล้วค่ะไม่ไปไปไหนคะ